สวัสดีครับ นี้จะมาพูดเรื่องฝาสูบที่ต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่ององค์ประกอบของฝาสูบ แล้วก็พวกสปริงวาล์วแคมแต่งหรือก็แคมเดิมคาบูนะครับ ว่ามันต่างกันยังไง ก็ผมจะเริ่มจากคาบูก่อนเลยกันนะครับ สมมุติว่าท่านใดที่อัพเสื้อลูก R15 หรือมีแคมด้วย หรือจะพวกลูก 63 ชุดคิดนะครับ ก็ควรที่จะเป็นถ้าเป็นรถคาบูนะครับ ควรที่จะเป็นแบบ คาบู N Pro หรือ N7 นะครับ หรือท่านใดชอบ K เหลี่ยมก็ตาม ตัวเลือกนะครับ แต่ว่าที่หลักๆถ้าใช้งานเนี่ย ที่จะต้องใช้ไม่ N Pro หรือ N7 นะครับ เพราะว่าลูกชักมันแบบกลมเนี่ย มันจะการสึกหรอมันจะน้อยกว่าลูกชักแบบเหลี่ยมนะครับ แต่ว่า อันนี้ถ้าเราพวกคาบูสองจังหวะถ้าเราใส่เนี่ย ถ้ามันไล่ง่ายที่สุดก็คือเปลือยกองนะครับ เปลือยกองก็จะได้ไหลที่สุด นะครับ แต่ว่าข้อเสียคือฝุ่นมันเข้าเยอะครับ สองคาบูนี้ต่างกันยังไง ก็คือว่า N Pro เองเนี่ยตรงลูกเร่งมันจะ 28 มิล N7 มันจะอยู่ที่ 26 มิล ถ้าแดดจะ 24 ครับ N ถ้าเป็น K กลมก็จะเป็น 28 มิลเหมือนกันครับ แต่ส่วนมากคนชอบใช้เป็น N Pro นะครับ เพราะว่ามันไล่ง่าย ครับผม ก็ถ้ายังไม่พูดถึงเรื่อง ฝาสูบนะครับ ผมจะพูดเรื่องแคม กับสปริงวาล์วก่อน อันนี้คือแคมเดิม นะครับ ก็คือว่าถ้าเทียบแคม R15 เนี่ย จริงๆลิฟต์อะพอๆกัน แต่องศาเนี่ย ของเดิมมันจะแหลมกว่า คือต้นจะดีกว่า R15 แคม R15 จะได้ไหลกว่า อันนี้แคมแต่ง อันนี้ไม่ทราบที่นะครับว่าสเปคไหน อันนี้ได้มาครับผม แต่ว่าอันนี้ดูจากลิฟต์แล้วน่าจะเป็นแบบว่าประมาณต้นกลางนะครับ เพราะ R15 มันเปิดนานกว่า แคม R15 ผมใส่กับรถผมอยู่นะครับ ถามว่าเอ้ยทำไมเราใส่แคมแต่งทำไมเราต้องมีสปริงวาล์ว ผมมาให้ดูนะครับ ไอ้ด้านซ้ายเนี่ยมันเป็นสปริงวาล์วเดิมติดรถนะครับ คือมันจะยาวแล้วขดมันจะเล็กครับ ไอ้ด้านขวาเนี่ยคือสปริงวาล์วแต่ง คือสปริงวาล์วที่ยิ่งแข็งเนี่ยมันจะยิ่งสั้น ครับ ยิ่งสั้นแต่ข้อใหญ่มันก็จะแข็งทำให้ รอบเกิน 9,000 รอบเนี่ยมันจะปิดทัน อาการเสียงแก๊สก็จะไม่มี นะครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ย อันนี้ผมจะเริ่มเข้าประเด็นฝาสูบนะครับ ถ้าสปริงวาล์วแข็งเกินไปมันจะทำให้ในระยะยาวนะครับ ตูดวาล์วมันจะบานกับ ตรงที่เล็บล็อกวาล์วมันจะหลุดนะครับ อันนี้ก็คือฝาที่ใช้งานจริงๆนะครับ ผมจะถอดให้ดู ว่ามันเสียหายตรงไหนบ้างถ้าเป็นในระยะยาวเรื่องสปริงวาล์วแต่ง นะครับ ผมจะเริ่มจากกระเดื่องวาล์วก่อนนะครับ กระเดื่องวาล์วเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะบาน แต่อาจจะเป็นเพราะว่า ขาดการตั้งวาล์วมานานนะครับก็คือปล่อยมัน จริงๆมันตั้งทุกประมาณ 3,000 โลหรือไม่เกิน 5,000 โลนะครับ มันจะเริ่มดังคือมันเริ่มห่างส่วนมากจะห่างไอเสียก่อนอันนี้เป็นของด้าน ID นะครับ ก็จะบานน้อยกว่าไอเสียนิดหน่อย อันนี้ให้มาดูตูดวาล์วนะครับ นี่นะครับ ID นี่ก็ว่าบานนะครับไอบางคน เอ๊ะทำไมได้ยินเสียงวาล์วตั้งวาล์วแล้วไม่หายดังนะครับ ก็ สันนิษฐานเบื้องต้นก่อนอาจจะเป็นเพราะ roller arm ตัวนี้ครับก็คือกระเดื่องวาล์วนะครับตัว roller ตัวนี้ลูกปืนแตกมันก็จะดังแชะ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 นะครับ แต่ถ้า เราสมมติเรามีของอะไหล่ไว้ใส่รองนะครับเราได้อันใหม่มาจริงๆอันนี้ตอนแรกผมก็ไม่รู้อันนี้มันก็ยังไม่หลวมนะ roller แต่ที่มันมาดังเนี่ยมันมาดังเพราะตรงนี้กระเดื่องวาล์วมันหลวม ครับ ตัวทีครับ คือตูดวาล์วมันบานครับแต่อันเนี้ยของผมล่าสุดเลย ตอนไปทริปนะครับ ผมมี2ฝาสำรองไว้คือว่า วิ่งอยู่ดีปื๊ดกำลังซัดเลยอยู่ดีเครื่องดับแล้วไฟออกท่อปุ๊บ อันนี้คือมันบานจนแบบ เล็บล็อกวาล์วอ่ะมันเหมือนจะละลายติดกับเล็บล็อกวาล์วไปแล้วครับ แต่อีกอันนึงเนี่ยคือวาล์วขาดไปแล้วเรียบร้อยมันขาดตรงเล็บล็อกวาล์วนะครับ อันนี้ผลก็คือเกิดมาจากใช้สปริงวาล์วที่ค่า K แข็งเกินไปครับ นี่แข็งกว่าสปริงคลัตช์อีกนะครับ มันก็เลยทำให้ ตรงจุดที่เป็นเล็บล็อกวาล์วนะครับ มันทนแรงกระแทกมากๆไม่ไหวถ้าในผลระยะยาวก็คือวาล์วมันจะขาดหรือจะเรียกว่าวาล์วหลุดก็ได้ครับแต่อันนี้มันหลุดแบบ ตูดวาล์วนี่คือหักขาดไปเลยครับแต่ไม่ได้ขาดที่หน้าใบวาล์วนะครับ ก็อย่างถ้า จะเตะลูกเสื้อ R15 หรือจะเป็นลูกจะเป็นเสื้อ R15 คว้าใส่ลูก NMAX นะครับ ฝาเดิมเนี่ยมันก็เอาอยู่เพราะว่า ขนาดมันก็เท่ากับ R15 17 มิล 19 มิลนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าขึ้นพวกลูก CBR หรือเป็นพวก 63 66 อะไรเงี้ยครับถ้าเป็นพวก 63 ก็จะ 20/22 มิลอันนี้ยังไหวอยู่ แต่ถ้าขึ้น 66 นี่อาจจะต้องมี 24 22 นะครับ ก็ถามว่า ไอ้ แบบอยู่ในโซน 58 59 เนี่ยฝาเดิมเอาอยู่ครับ แต่อาจจะต้องทำ port นิดๆหน่อยๆครับ อันนี้ก็ port ทำเองบ้านๆนะครับ ครับ แต่อีกฝาหนึ่งผมส่งร้านทำครับผม ครับ ก็หลักๆ ID ให้มันสากๆไว้นิดนึงนะครับอย่าให้มันลื่นถ้าลื่นแล้วมันจะแบบ รอบปลายมันจะไม่คมครับมันจะไม่ค่อยเดิน แต่ไอเสียก็ขัดลื่นได้ครับแต่ผมไม่ได้ขยายนะขัดลื่นอย่างเดียวแต่นี่เขม่ามันจับ ก็เรื่องฝาสูบนะครับมันก็เป็นเรื่องสำคัญคือมันเป็นตัวแบบว่า แลกเปลี่ยนก๊าซนะครับ ไอดีเข้าไอเสียออกครับคือถ้าวาล์วสัมพันธ์กับลูกเนี่ย มันก็จะให้แรงม้ากับแรงบิดได้ครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าไอ้ลูกเล็กทำวาล์วโตได้ไหมบางคนก็ทำเป็นแบบว่า ส่วนมากฮิตๆกันตอนนี้จะเป็นวาล์ว ladder ครับเพราะแกนมันเท่ากัน แกนวาล์วมันเท่ากับ spark ครับแต่ว่า ตัวหลอดตรงหลอดวาล์วนะครับ ไอตัวกะความยาวของวาล์วทั้งหมดเนี่ยมันจะสั้นกว่า spark อยู่กี่มิลนะผมจำไม่ได้คือต้องใส่กับพวก cam แต่ง lift สูงๆเพื่อให้วาล์วมันเปิดได้ลึกครับ เพราะ cam เดิมมันจะยาวกว่า วาล์ว ladder 150นะครับ แต่ว่าวาล์ว ladder มันจะอยู่19 19 21ถ้าผมจำไม่ผิด ครับแต่ว่าถ้ารถแบบว่าบางร้านลงกลึงเนี่ยเขาก็จะใช้ ล้าง คือแบบคว้านบ่าวาล์วนะครับเพื่อให้ใส่วาล์ว ladder ได้อันนี้ก็จะทนหน่อย นะครับแต่ถ้าถึงก็ต้องกระทั่งกับเกือบเป็นงานสร้างฝาเนี่ยครับเวลาเราตีบ่าใหม่เนี่ยบ่าจะไม่แข็งเหมือนของเดิมครับอาจจะแบบวาล์วดังง่ายเป็นตามดง่ายนะครับ ตอนนี้รถผมสเปคอันนี้ก็คือฝาเดิมทำ port cam R15 สปริงวาล์ว R15 ครับผม retainer เดิมครับ แต่ว่าฝาทำ port ผมทำกับ e r f a t นะครับหรือถ้าเป็นมันอยู่ร้านเดียวกับ High Speed นะครับ ก็ รอบเครื่องนี่ก็เกิน 12,000 รอบนะครับ ตอนนี้ก็เมื่อก่อนลูก R15 ครับพอดีพอพักหลังๆเนี่ยมันกินน้ำมันเครื่อง มันก็เลยลูกพอวิ่งแช่ยาวเราไม่ได้เช็คน้ำมันเครื่องเนี่ยลูกเลยติดครับ ส่วนบางคนทำชักมานะครับ อาจจะต้องขยายมันมี2ทางเลือกนะครับจะเสริมประเก็นให้ลูกขึ้นไม่สุดเพื่อให้กำลังอัดมันไม่เยอะ กับ ทำเบ้าฝาใหม่ แต่ทำเบ้าฝาใหม่นี่คือโอกาสสมมติควักเยอะไปแรงอัดหายเลยคือถึงทำลูกโตมามันก็รู้สึกมันบิดไม่มาครับมันหายไปเลย ก่อนหน้านี้ผมเคยใช้ฝา20ครับ22เป็นฝา high speed นะครับตอนแรกก็ชักเดิมเนี่ยครับ ก็พอวิ่งได้150กว่า GPS นะครับก็คือเลยยันไมล์ครับเลย180ไมล์เดิมไป จับ GPS มัน150กว่าครับ ทีนี้พอไปทำชัก 2 มิลเนี่ย top speed ตกลงวิ่งไม่ถึง 150 GPS ทำชักแค่ 2 มิลนะ แต่สเตอร์ก็ลดมา 2 ฟันจาก 40 ก็เหลือ 38 แต่ผมล้อ CBR 150 คาบู แต่ตอนนี้ก็คือจบที่ลูก NMAX เป็นเอาไปเสื้อ R15 ไปคว้านนะครับ ก็สเต็ปฝาที่บอกไปครับคาบู N Pro ครับ ตอนไล่เปลือยกองก็เคยได้ 130 กว่า GPS ครับ ชักเดิมนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือใช้งานในเมืองก็เลยใส่เป็นหมวกกองนะครับ ถ้าจะออกทริปยาวๆเอา top speed ก็อาจจะ ถอดไส้กรองออก ก็ เปลี่ยนนมหนูสักชุดหนึ่งครับให้มันวิ่งต่างกัน ครับผม ก็อันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ จากที่เคยโมรถทำแรงนะครับ ก็คือบางทีเราใช้งานเนี่ย ถามว่าบางคนเราจะ bore up ได้ไหมคือแบบว่าเพิ่มความโตของกระบอกของลูกสูบนะครับ มันก็ได้ครับ แต่ว่าเราอย่า oversize มากเกินไป จริงอยู่ว่าก้านเดิมมันก็ทำแบบได้หลายลูกนะครับ ก็เคยทำ ตอนนั้นคือเป็นลูก CBR ครับ มันก็ไซส์น่าจะประมาณ 150 แล้วครับ มันก็ประมาณ 65 หรือ 66 เนี่ยแหละครับ มันก็ยังทนไหว แต่ว่าติดที่ว่าลูกมันติดบ่อย คือเราตีปอกมาหนาเกินไป ทำให้ลูกติดนะครับ คือถ้าเราจะทำแรงเนี่ยมันวิ่งได้แค่สั้นๆนะครับ วิ่ง 10 โลเนาะอย่างเงี้ยครับ แต่แบบมียกบ้างนะ แต่ถ้าเป็นพวกลูกเสื้อ R15 หรือเป็นเสื้อ NMAX เนี่ย หรือเป็นเสื้อ R15 ลูก NMAX คว้านเนี่ยครับ มันก็ยังระบายความร้อนได้ดี เพราะว่ามันจะไม่ใช่ปลอกเหล็ก ครับ ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ